เพียงแค่เห็นภาพสะเทือนใจชิปเปอร์ทั่วโลก ลายเส้นหนึ่งเสมือนเสียงหัวใจตะโกนว่า X จ้าน หรือคำว่าท้าทายของอี้ป๋อกำลังสื่อสารถึงใครบางคน อือหือ เธอขาสายตาชาวชิปเปอร์อย่างฉันจะบอดแล้วนะ เรื่องมันเริ่มจากภาพถ่ายหนึ่งจากปี สองพันยี่สิบสาม ที่ฉันเพิ่งจะเคยเห็นเองกับตาและขนลุกพรึบเลยจ้า ตีมโว เสมือนเคยรู้จักกัน EPIPHANY เมื่อแรกเห็นเหมือนรู้จักกันมานาน ที่ถ่ายโดยคนช่างภาพคนเดียวกัน คุณหลิวเจี้ยนอัน และที่สะพรึงคือทั้งสองภาพเกิดขึ้นในวันเกิดของทั้งคู่ ปีเดียวกัน ธีมเดียวกันเป๊ะ โทนสีเหมือนกันเป๊ะ มุมกล้องสไตล์แสงก็ใช่หมดเลย ดูสิ แล้วจะไม่ให้ชิปได้ยังไงล่ะเธอ ยังไม่พอ ก่อนวันเกิดไม่กี่ชั่วโมง ชาแนลก็ปล่อยของแรงแบบจุกๆ ภาพอี้ป๋อในแคมเปญ Coco Crush คือ number one ในใจเลย ใส่ทั้งแหวน กำไล ต่างหู ถึงจะหน้าสดแต่ก็เนี้ยบหมดทั้งลุคแต่ที่น่าสนใจสุดคือคำอธิบายจากมาดามชาแนล ลายไขว้กันบนเครื่องประดับ เปรียบเสมือนจุดตัดของชะตาชีวิตที่เปลี่ยนทิศทางอย่างมีความหมาย ลายไขว้เส้นตัดหรอ ไม่รู้สิคะ ในหัวชิปเปอร์อย่างฉันมันเด้งคำว่า X เสี่ยวจ้านขึ้นมาเลยจ้า และความชิปเปอร์ก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น อีป๋อโพสต์วิดีโอวันเกิดพร้อมคำว่าการพัฒนาที่ท้าทาย อือหือ คลิปปีนธารน้ำแข็งที่ท้าทายทั้งความหนาวและความสูงมากแม่ แต่หยุดก่อน ดูคำว่าจ้านสิจ้าเธอขา สะกดเหมือนชื่อพี่จ้านเป๊ะเลยอะจะไม่ให้ชิปได้ยังไงไหว นี่มันคำบอกรักในรูปแบบของนักปีนผาหรือเปล่าเนี่ย ผมกล้าท้าทายแล้วนะ แล้วพี่ล่ะ กล้ารับรักผมกลับไหม กรี๊ด ตุลานี้ฉันจะได้เห็นคนพี่มารับคำท้าใช่ไหมคะ เขินรอแล้วนะคะพี่จ้าน แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมด รูปอวยพรวันเกิดอี้ป๋อ โทนชมพูระมุนหวานละลาย มีทั้งก้อนหินดาวเล็กๆ และความอบอุ่นที่แอบคุ้น พวกเธอเห็นไหม บังเอิญโทนสีคล้ายอีกแล้ว นี่มันโทนสีรูปโปรไฟล์พี่จ้านไม่ใช่หรอ ยังไม่พอ มานับก้อนหินข้างหลังพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบแปด ก้อน บังเอิญหรอฮึชิปเปอร์ไม่เชื่อในคำว่าบังเอิญจ้า แล้วอีกภาพอี้ป๋อกับหมากฝรั่งก็น่ารักอยู่นะ แต่พอดูดีๆแล้ว ดาวบนพื้นหลัง เค้ก ฟอนต์ลายมือ น้ำหนักเส้นปากกา ใครวาด ฉันเริ่มสงสัยแล้วสิ ลองไปดูภาพวาดวันเกิดพี่จ้านกันเถอะ เธอมีทั้งดาว ทั้งเค้ก ทั้งลายฟอนต์ ทั้งลายเซ็น ตรงไปหมด โอ้โห ชัดขนาดนี้จะไม่ให้หัวใจของฉันเต้นแรงได้ยังไง ขอโทษนะคะ คนวาดคือคนเดียวกัน พี่จ้านใช่ไหมคะ ยังไม่พอมาดูเวลาที่โพสต์ บ่ายสามโมงยี่สิบแปดนาที เลขอะไรเอ่ย แปลว่าอะไรนะ เหมือนคำอวยพรวันเกิดอี้ป๋อที่เขียนไว้ว่า วัย ยี่สิบแปด นี้คือช่วงเวลาที่พอดีที่สุด ตอนนี้คือจังหวะที่เหมาะสมที่สุดแล้ว มันเหมาะสมพอดี ทุกช่วงเวลา ทุกจังหวะ ทุกสายตา ทุกเส้นไขว้ เหมือนทุกอย่างมันบอกว่า นี่แหละ คู่แท้ แล้วยังมีโมเมนต์ที่พี่จ้านไลฟ์สดกับ L'Oreal Pro ล่าสุด อือหือ แบรนด์ก็พาฉัน ship นะเธอ ดูสิ เด็กสามคนนี้ดูคุ้นๆนะ และยังมีโมเมนต์ปรับยิ้มให้เด็กคนนี้อีกด้วย เอาร้าย
开心点吧，邪魅一笑<laughs> 啊，可以，
บ้าบอ
给他一个歪嘴歪嘴笑。
อีป๋อเองก็ไม่เบาบินจากปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้
哎呀。
อือหือ มีเหลือบมองนาฬิกาด้วย ขอบคุณตากล้องนะคะ สานฝันฉันมากเลยจ้ะแม่ ตกเย็นมาไลฟ์กับเปโชยด้วย ด้วยลุคชุด white black สุดเท่ เอ๊ะ สไตล์นี้คุ้นตาจังนะ นั่นไง เหมือนกันอีกแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ มีข่าวแตงว่า อี้ป๋อจะอยู่เซี่ยงไฮ้ซ้อมแข่งรถต่ออีกสองสามวัน เอาร้าย เมืองเดียวกันหวานฉ่ำๆเลยจ้ะแม่ ถ้าคุณเห็นเหมือนฉัน แชร์คลิปนี้ให้สุดเสียง ให้ทุกคนเห็นว่าความบังเอิญมันไม่เคยมีอยู่จริงในโลกของชิปเปอร์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วคอมเมนต์หน่อยสิว่าโมเมนต์ไหนที่ทำแม่แม่ๆใจเต้นแรงที่สุด และถ้าปีนี้ ตุลาคมมีคนออกมาตอบ หัวใจของชิปเปอร์อย่างฉันหัวใจจะเต้นแรงจนทนไม่ไหวแน่นอน รัก Yizhan ไม่ใช่แค่ชั่วคราว แต่คือรักจนสิ้นแสงไปด้วยกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บาย